ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำหัวหน้าส่วนราชการและประสบนิกรชาวฉะเชิงเทราเข้าร่วมพิธีวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นวีรกษัตริย์นักรบที่มีพระปรีชาสามารถยิ่งทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่กอบกู้เอกราชให้ชาติไทยโดยเฉพาะวีรกรรมที่ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่าเป็นที่เลื่องลือมาจนถึงปัจจุบันและเป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าตั้งแต่นั้นมาไม่มีข้าศึกใดกล้ามารุกรานชาติไทยนานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปี โดยมีการประกอบพิธีวางพานพุ่มสักการะเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยวขับไล่อริราชศัตรูตลอดพระชนชีพเพื่อสร้างความเป็นเอกราชให้ชาติไทยและเป็นวีรกรรมที่เลื่องลือปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ตราบเท่าทุกวันนี้
นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยผู้ว่าราชการได้วางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพร้อมกล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณทั้งนี้ประวัติศาสตร์ของชาติไทยในวันนี้เมื่ออดีตปีจุลศักราช เก้าร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับวันจันทร์แรมสองค่ำเดือนสอง วันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงได้รับชัยชนะจากการทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชกรุงหงสาวดีจนทำให้สยามประเทศได้รับชัยชนะจากการสู้รบกับพม่าและหลุดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้น
และที่จังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยมีพระสงฆ์สิบรูปนำสวดพาหุงมหากาเก้าจบเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทั้งนี้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงอุทิศเวลาเกือบตลอดรัชสมัยให้กับการทำศึกสงครามเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและความยิ่งใหญ่ให้กับกรุงศรีอยุธยาตลอดมา